อ่าฮะ
แต่มา EP นี้ค่ะ
อ่าฮะ
เราต้องมาตะลุยห้างที่ว่าขายของเกาหลีค่ะบอส
อ่าวันนี้เราเป็นคนเกาหลีเนาะ
ค่ะ
เราต้องทั้งวันนะ
ข้าวไข่ข้นแน่เลยตัวนี้
เพื่อนๆดูเป็นชาข้าวโพดหรือเปล่านะเพราะว่าเป็นภาษาเกาหลีทั้งหมดเลยนะ ว้าย
อยู่ลาวสั่งสินค้า Shopee Lazada ง่ายๆ เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวดูแลคุณ มีบริการสั่งสินค้าให้ เช็คสินค้าให้ จ่ายเงินปลายทางให้ สนใจสั่งสินค้าเพียงสแกน QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะช้อปปิ้งสินค้าแฟชั่นราคาถูกๆ มีสินค้าหลากหลายเข้าใหม่ทุกวัน รับโปรโมชั่นส่วนลดมากกว่า 50% ในไลฟ์สด ติดตามเราได้ที่เพจสบายดีมาร์เก็ตหรือเว็บไซต์ sabaidee-market.com ค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดีเอ็กเพรสขนส่งไทยไปลาวยินดีให้บริการค่ะ พร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมง ส่งเร็ว ส่งไว สินค้าปลอดภัย มั่นใจหายห่วงค่ะ มั่นใจสบายดีเอ็กเพรสได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการสบายดีเอ็กเพรสนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับพวกเรานะคะ EP 2 แล้วหลังจาก
อ่า
EP แรกพาเพื่อนๆทุกคน
วันนี้เราจะเป็นหนุ่มเกาหลีสาวเกาหลี
ใช่ หลังจาก EP แรกนะคะบอสพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ
อ่าฮะ
ไปลองทานอาหารเกาหลี
อ่าฮะ
แต่มา EP นี้ค่ะ
อ่าฮะ
เราต้องมาตะลุยห้างที่ว่าขายของเกาหลีค่ะบอส
อ่าวันนี้เราเป็นคนเกาหลีเนาะ
ค่ะ
เราต้องทั้งวันนะอ่ะโอเค
โอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าห้างแล้ว เดี๋ยวจะพาเพื่อนทุกคนเข้าไปดูนะคะ
อ่าฮะ
ว่าหน้าห้างของที่ว่าเขาขายพวกของเกาหลีเนี่ยมีอะไรขายบ้าง
อ่าฮะ ชื่อร้านชื่ออะไรเอ่ย
เคมาร์ทค่ะ
โอ้เคมาร์ทเนาะรู้สึกว่าร้านนี้จะมีทั้งหมดกี่สาขาเอ่ย
ใช่ค่ะ สองสาขาค่ะ
สองสา
สาขาแรกนะคะก็คือสาขาโชคป่าหลวง
ถ้าเกิดว่าคนไทยก็อาจจะตกปลาหลวงเนาะแล้วอีกสาขาหนึ่งก็ที่นี่เลย
ที่นี่ บ้านสะพานทองค่ะ
บ้านสะพานทองเนาะตอนนี้เราอยู่ที่สาขาสะพานทอง
ค่ะ
เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูเลือกดูสินค้าเกาหลีข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรให้เราทานกันบ้างนะวันนี้เราจะเป็นหนุ่มเกาหลีสาวเกาหลีกันวันหนึ่งไปโอเค
ได้เลยค่ะ โอเค ค่ะ โอเค พร้อมแล้วนะคะบอสที่จะช็อปของเกาหลีตะกร้าพร้อม
โอ้โหพร้อม สองตะกร้านะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูว่ามีสินค้าอะไรน่าซื้อบ้างเนาะมาเรามาดูตั้งแต่อันแรกเลยดีกว่าน้องอายเรามีอะไรที่แบบน่าลองเราแบบหยิบไปรีวิวให้เพื่อนๆลองดูกันบ้างเนาะ
ได้เลยค่ะ ได้
มีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยว
ส่วนมากโซนนี้นะคะ
แอดมิน
ก็จะเป็นแบบอาหารแห้งเนาะ เป็นอาหารสำเร็จรูปแบบมาม่า
อันนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบมาม่าเผ็ดละเนาะมีหลายรสชาติมีทั้งแบบถ้วยแบบซองแต่ว่ามันจะมีหลายรสชาติให้เลือกมากกว่าที่ฝั่งไทยเนาะฝั่งไทยในเซเว่นก็จะมีแบบมาม่าเผ็ดอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่ แบบนี้
ใช่แต่ว่านี่เพียบมีให้เลือกเนาะ
ส่วนมากที่เห็นจะเห็นแบบนี้ มีให้เลือกแบบหลายรสชาตินะคะ
หลากหลายมากเนาะคือเลือกสายมาม่านี่สายมาม่าเกาหลีนี่มาเลือกได้เลยเนาะมีหลายรสชาติมาก โหอันนี้เป็นรสชีสนะง่าย นี่นะอันนี้เป็นชีสนะ มาม่ารสชีสอะ เป็นแบบไหนเนาะมาม่ารสชีส <laughs> แล้วก็นี่โอ้โหนี่เป็นแบบนี่แน่นอนเลยรู้เลยว่าเกาหลีเนาะ
เกาหลีชัด
เพราะว่า
<chuckles>
ภาษาหรือว่าอะไรนี่ ต้องดูนะภาษาอะไรหรือว่าอะไรนี่แต่ น่าจะเป็นเส้นอะไรอะน้องอายเหมือนวุ้นเส้นอะ
ๆเหมือนเป็นวุ้นเส้นค่ะบอส
แต่มันไม่น่าจะเป็น ไม่ใช่วุ้นเส้นเนาะ อ่ะ
อืม
มีหลากหลายมากเลยนะเดี๋ยว
คือแบบมีให้เลือกแบบเยอะมากๆเลย
ถ่ายไปให้เพื่อนๆดูกันเนาะโห
นอกจาก
เผื่อใครแบบอยู่เวียงจันทร์หรือว่ามาเที่ยวเนาะก็อยากแบบทานอาหารเกาหลีก็มาซื้อแบบมีอุปกรณ์ด้วยนะมีทั้งเครื่องปรุงหลากหลายมากเลยสามารถเอาไปปรุงอาหารเกาหลีก็ได้หรือว่าซื้อเป็น่สำเร็จรูปก็มี
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
และขนมก็มีเพียบให้เลือกเพียบเลยนะ
และนอกจากจะมีโซนแบบอาหารเกาหลีที่ว่าเป็นมาม่าแล้วนะคะส่วนทางนี้ก็ยังมีเป็นแบบเครื่องปรุงค่ะบอส
อือฮึ อันนี้เป็นเครื่องปรุงนะเพียบเลย
เครื่องปรุงเกาหลีนะ
สำหรับแบบคนที่แบบชอบทำอาหารเกาหลีเนาะก็มาสามารถเลือกกันไปได้เลย
ใช่ คือมีให้เลือกหลากหลายมาก
ที่ลาวก็มีคนเกาหลีอยู่เยอะพอสมควรแหละเนาะ
มีเป็นผงแบบสำเร็จรูปผงแบบเครื่องปรุงนะอันนี้เป็นน้ำน่าจะเป็นน้ำซุปอะเอาไปผสมกับน้ำซุปนะคะตัวนี้ เป็นของเกาหลี และนอกจากจะมีเครื่องปรุงแบบนี้แล้วส่วน
นี่ อันนี้ เอาไปทำน่าจะเป็นแกงเกาหลีแกงกะหรี่ป่ะเนาะใช่ป่ะ
อืม
น่าจะเป็นแกงกะหรี่เนาะเอาไปแบบเป็นแบบทำน่าจะเป็นทำ น้ำมันอ่ะ ก็หลากหลายมากเลยนะเครื่องปรุงที่แบบสามารถไปทำอาหารเกาหลีนี่เพียบเลยนะนำเข้าจากเกาหลีหมดเลย โอ้โหเพียบ
มีให้เลือกเยอะมากๆ
ใช่มาเดี๋ยวเราจะ มาดูขนมกันบ้างอันนี้เป็นพวกแบบซื้อไปทำเป็นเมนูอาหารเนาะเรามาดูขนมเราจะแบบซื้อขนมไปแบบอ่ะไปทานกันดีกว่าทานเล่นๆกันดีกว่าเนาะเราลองหยิบอันนี้คืออะไรไอ
อาหาร น่าจะเป็นเหมือนเป็น
ขนมไข่ที่บ้านเราอ่ะเนาะ
เหมือนคุก เหมือนคุกกี้เลยค่ะข้างในน่าจะเป็นเหมือนคุกกี้นะคะ
อือหือเดี๋ยวลองดูข้างล่างไอ อันนี้คล้ายๆแบบคอนเน่ป่ะ
ใช่ค่ะ
คล้ายๆคอนเน่ป่ะแต่แบบ
เหมือนคอนเน่บ้านเรา
อ่ะลองมาดีกว่าเดี๋ยวเราไปลองไปกินดู
ใช่
อันนี้อะไรอ่ะ
เป็นเหมือนลูกอมอาคิดว่าหน้านี้น่าจะเป็นเหมือนลูกอมนะเหมือนที่บ้านเราอ่ะ
แป๊บหนึ่งลอง ลูกอมเหรอ
ใช่
รสองุ่นน่ะเหรอ
มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อย
แต่มันดูแข็งๆเนาะ กินไหมล่ะอายลูกอม
อืม
เอาเป็นอันนี้ดีกว่า
อันนี้ขนมอะไร
ขนม
ขนมเกาหลี อุ๊ยอยากลองอันเนี้ย
อ่ะ นี่เราเอาไป นี่เดี๋ยวเราจะเอานี้ไปรีวิวเนาะเป็นแบบพวกของเกาหลีเราลองไปรีวิวทานกันดู กินขนมเพราะว่าเมื่อกี้กินข้าวกันมาเต็มเลยอิ่ม
อยากลองอันนี้
จัดไปอันนี้อ่ะน้องไอลองดู
อันนี้ก็น่าลองนะคะ
จัดไปจัดไป
อันนี้เป็นขนม เหมือนมันอบกรอบนะ ของเกาหลีนะคะ เดี๋ยวซื้อตัวนี้ไปลองกันว่าจะอร่อยไหม
อันนี้ล่ะ มันเป็นแบบ cheese toast แหละเนาะถ้าเกิดเป็นที่ไทยก็เป็น cheese toast อะแต่ว่านี่น่าจะเป็นแบบลอตเต้ของเกาหลีแหละ
ค่ะ ของเกาหลี
อ่ะไปจัดไปเอาใส่ของพี่
โอ้โห บอสแบบหยิบเอาหยิบเอาเลยนะคะ <laughs>
เออใช่เพราะว่าเราแบบนะกินข้าวมาแล้วเรากินขนมต่ออันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนเส้น เหมือนคาโบนาร่าเปล่าวะ
เป็นรสคาโบนาร่า
หรอ ใช่แหละมาอายลองเราต้องลองอ่ะ
โอเคหนึ่ง
มีอะไรแปลกๆอีก อันนี้อะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าไปจิ้มนะ
อันนี้เหรอคะ
คืออะไร
เป็นขนมค่ะ
อ๋อเป็นโดริโตสแต่ว่าเขาน่าจะไปจิ้มป่ะอ๋อ original อ๋อไม่เอาไม่แปลกไม่แปลกที่ไม่แปลกเราข้ามก่อน
โอเค
อ่า มีอะไรอีก
อืม
ตรงนี้โซนนี้เป็นโซนอะไรอ่ะ
ตรงโซนทางนี้จะเป็นโซนเครื่องปรุงไหมคะ
อ๋อโซนนี้เป็นโซนเครื่องปรุง
ใช่ อันนี้แบบสำเร็จรูป
ลองไหมลองไหม
แบบเอาแบบ ไปใส่น้ำร้อนแล้วก็น่าจะทานได้เลยนะคะตัวนี้
เออเอาไหม
ตัวนี้เท่าไหร่ราคา
เราซื้อไปฝาก เพื่อนๆเราที่ออฟฟิศดีกว่า สักเอาให้เพื่อนลองไปลองของแปลกๆอันนี้มันเป็นอะไรอ่ะมันอย่าบอกนะมันเป็นแบบถ้วยร้อนป่ะ
เอาไปลอง
You have this ใช่
เป็นถ้วยร้อนใช่ไหมคะบอส
คือ น่าจะใช่นี่ไงเติมน้ำเข้าไปเลยเดี๋ยวเราจะแบบ เออเราน่าจะซื้อไปแบบนะ
น่าลองเนาะ <laughs>
ลองเออนะ เราซื้อไปรีวิวให้ลูกค้าให้เพื่อนๆดู 1 EP ดีกว่าเนอะแบบว่ามีหลากหลายมากเลยอะเหมือนที่เรากินอะ
ได้เลยค่ะ เหมือนจะคล้ายๆแบบกับข้าวสำเร็จเลย
อ่ะโอเคเดี๋ยวเรา
แบบเติมน้ำร้อนแล้วก็
รสชาติเป็นยังไง
รอสักพักแล้วก็ได้กินเลย
อ่ะได้เดี๋ยวเราได้ละหนึ่งได้รับไปเรารีวิวให้เพื่อนๆดูดีกว่าเนาะเพราะว่ามันมีให้เลือกโอ้โหมีเมนูอะไรบ้างดีกว่าปะ เอาแบบอันนี้แหละอันนี้อะไรอะเราลองอ่าน มีให้เลือกหลายหลายอันนี้มากเพื่อนนะเดี๋ยวพี่อ่านก่อนอันนี้ชื่อ โหภาษาเกาหลีด้วย อือหือแต่ดูท่าทางน่าทานอยู่
ยังไม่ อันนี้น่าจะเป็นข้าวต้มเปล่า เหมือนจะเป็นข้าวต้มสาหร่ายเลยดูจากในรูปนะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะน่าจะเหมือนเป็นข้าวต้มสาหร่าย
เราซื้อไปให้เพื่อนๆที่ออฟฟิศที่ฝั่งลาวเรารีวิวสัก กี่เมนูดีน้องไอ
สักสองเมนูไหมคะเราว่า
อ่ะ ก็ได้สักเมนู
อันนั้นเป็นอันนี้โจ๊กหรือเปล่าใช่ไหมคะ โจ๊ก
อ่าใช่โจ๊ก
อันนี้โจ๊กเกาหลี
อ่ะโจ๊ก
ตัวนี้จะเป็นโจ๊กเกาหลีนะคะ
เมนูตอนเช้าเดี๋ยวลองให้เพื่อนๆเอาไปแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนลอง เพื่อนๆเราที่ออฟฟิศลองไปทานดูเนาะ คือใส่ไม่ต้องเตรียมอะไรมากใส่น้ำร้อนเข้าไมโครเวฟ ทานได้เลย
เดี๋ยวดูโซนนี้เสร็จเดี๋ยวจะพาเพื่อนทุกคนนะคะไปดูโซนที่เป็นแบบว่ามีอาหารแช่แข็งของเกาหลีขายด้วย ไม่ได้มีเฉพาะที่ว่าเป็นแบบเครื่องปรุงพวกอาหารสำเร็จพวกมาม่าพวกซอสพวกอะไรคะแต่ว่าที่นี่เขามีแบบอาหารแช่แข็งของเกาหลีด้วย เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูกันว่าอาหารแช่แข็งที่นี่เขามีอะไรขายบ้างนะคะ
อืม อันนี้ก็เป็นโซนพวกสาหร่ายเนาะ
ค่ะ
มีให้เลือกหลากหลายมากเลยสาหร่าย อ่ะ เราจะมาดูโซนต่อไปเป็นโซนพวก เขาเรียกว่าอะไรน้องอาย
อาหารแช่แข็งไหมคะ
อาหารแช่แข็งของเกาหลีนะเพียบเลยอ่ะโอ้โห
อา ใช่ค่ะ
คือเราก็อยากทานอ่ะแต่เราอ่านไม่ออก
มีให้เลือก
<laughs> เพราะว่าเราควรเลือกไปแล้วเราทานไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้างดูจากรูปภาพอย่างเดียวเนาะ แล้วก็เราไปกันดูที่โซนเครื่องดื่มใช่ไหมน้องอายมาแบบอาหารเกาหลีก็ต้องมาห้ามพลาดเครื่องดื่มก็จะมีให้เลือกเนาะค่อนข้างหลากหลายมากเลยนะ
ได้ อืม
ก็จะมีทั้งแบบ มีให้เลือกหลายรสแล้วก็มีทั้งแบบ เนาะเดี๋ยวให้ ซูมให้เพื่อนๆดูนะโอ้โหเป็นเครื่องดื่มแบบผลไม้แบบมีให้เลือกหลากหลายเหมือนกันเนาะ อ่า เป็นไงได้กี่อย่างน้องอาย
โอ้โฮ ไอได้5เลยค่ะบอส <chuckles>
อ่ะ ของพี่ได้สี่เนาะรวมกันเป็นรวมมีเครื่องดื่มหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รวมกันเป็นทั้งหมด9อย่างเนาะเดี๋ยวเราไปรีวิวให้เพื่อนๆดูกันดีกว่าไปก่อนอื่นจ่ายเงินก่อนอ่า
9อย่าง ค่ะ นี่เลยค่ะ โอเคค่ะหลังจากที่เราไปช็อปของเกาหลีของกินเกาหลีมาแล้วนะคะ
อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูว่าน่าทานหรือรสชาติเป็นยังไงบ้างเนาะแต่ว่าตอนนี้โอ้โหอากาศ
ค่ะ ร้อน
<laughs> โอ้โห
มากๆบอกเลยว่าร้อนมาก <chuckles>
ร้อนมากรู้สึกจะ 40กว่าองศาเนาะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
เผอิญว่ามาเรามาเจอร้านหนึ่งน่าสนใจมากเดี๋ยวเรามาสั่งเครื่องดื่มเขาแล้วเรารีวิวไปพร้อมกับกินขนมแล้วรีวิวให้เพื่อนๆดูเลยดีกว่าร้านนี้ชื่อร้านอะไรเอ่ยน้องไอ
ได้เลยค่ะ ร้านนี้นะคะชื่อว่าร้านน้ำเต้าหู้บ้านสันนะคะหรือว่า
บ้านฉัน
ถ้าเป็นภาษาไทยเขาจะเรียกน้ำเต้าหู้บ้านฉันแต่ว่าภาษาลาวเขาจะเอิ้นน้ำเต้าหู้บ้านสัน
อ๋อ อ๋อก็คือ
สำเนียงก็จะนอนหน่อยค่ะ <chuckles>
เพี้ยนนิดนึงเนาะแต่คือความหมายคือน้ำเต้าหู้ของบ้านฉันนั่นแหละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคเห็นเขาบอกว่ามีเมนูแบบหลากหลายมากแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรท็อปปิ้งให้เลือกเยอะมากเนาะ
ท็อปปิงเยอะมากนะคะ
เหมาะกับแบบหน้าร้อนตอนนี้นะเดี๋ยวเราเข้าไปสั่งกันเลยดีกว่าไป
ใช่ เดี๋ยวค่ะบอส
ฮะ
ลืมบอกเพื่อนๆไปค่ะว่าร้านนี้นะคะอยู่ที่บ้านโพนป่าเป้านครหลวงค่ะ
อ๋อ โอ้ใกล้ๆกันกับที่ร้านนี้เลยใช่ไหมขับรถมาประมาณสักแป๊บเดียวไม่เกิน5 นาที
ใช่ใช่ใกล้มากๆแป๊บเดียวใช่ค่ะ
ถึงแล้วเราก็มานั่งกินอะไรเย็นๆแล้วก็เดี๋ยวทานขนมไปด้วยไปเดี๋ยวเราเข้าไปพาเพื่อนๆไปดูกันเลยดีกว่า
สบายดี โดยสบายดีมีเมนูใดแนะนำแหน่
เมนูแนะนำเราจะเป็น เบสของร้านเราจะเป็นน้ำเต้าหู้ออร์แกนิกเจ้าถ้าลูกค้ามาเทื่อแรกเนาะเราจะแนะนำเป็นน้ำเต้าหู้ออร์แกนิกปั่นทรงเครื่องหรือลูกค้าบ่มักใส่ท็อปปิ้งแม่นจะเป็นเต้าหู้ปั่นออร์แกนิกธรรมดาเจ้าเราจะมีร้อนมีเย็นแล้วก็มีปั่นและเราจะมีความหวานอยู่3ระดับจะมีหวานจืดแล้วก็หวานระดับ50%แล้วหวานระดับ100เจ้า
อ๋อ อ๋อ ก็คือลูกค้าเลือกได้เลยนะคะว่าจะทานหวานระดับไหนมีแบบระดับร้อยกลางแล้วก็หวาน
ศูนย์เลยไม่หวานเลยบางคนแบบรักสุขภาพมากก็กินน้ำเต้าหู้เราไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่น้ำเชื่อมเลยเนาะอ่ะ
ใช่ไม่หวานเลย ค่ะ โอเค
เราสั่งเมนูอะไรดีน้องอาย
เดี๋ยวไอขอเป็นน้ำเต้าหู้ออร์แกนิกเลยเต้าหู้ปั่นออร์แกนิกส่วนที่ว่าเครื่องท็อปปิ้งเครื่องที่ว่าใส่ทั้งแก้วนี่เขาสามารถเลือกได้แม่นบ่
อ่า
โดยสามารถเลือกได้หรือลูกค้าจะให้พวกเราใส่ให้แม่นพวกเราจะใส่ให้เบิดทุกอย่างเลยเราจะบ่จำกัดเครื่องเจ้า
อ๋อคือสามารถใส่ได้หมดทุกอย่างก็ได้
อ๋อ
แม่
อ๋อมีเครื่องให้เลือกเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่อ่ะมีให้เลือกกี่อย่างเนาะ12อย่างเลยนะ
12อย่างก็คือ
แล้วแต่เลือกเลย
ใส่ให้เบิร์ด12อย่างเลยว่ะ
แม่นแม่นเจ้า
อ่ะโอเคของพี่ใส่ครบเลย
โอเคค่ะ
อ่า
<laughs> ทั้งหมดเป็น4จอกเนาะ
จอง
โอ
ค่ะ
เท่าไหร่เอง
เค
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปรอนั่งรอกันนั้นดีกว่ารอพี่ๆเขาทำเนาะ
โอเคขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะ โอเคค่ะตอนนี้น้ำเต้าหู้ก็มาแล้วใช่ค่ะบอส
อ่ะ มาแล้ว น่าทานมากน้องอายคือ พี่ไม่เคยเห็น น้ำเต้าหู้ที่เขามาทำแบบนี้ที่ไทยเลยนะ
ที่ไทยใช่ไหมคะ
ใช่พี่เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครั้งแรกเลยเพราะว่าเขาเอาน้ำเต้าหู้มาปั่น รวมกันแล้วเขาก็มีเป็นเครื่อง
คือแบบท็อปปิ้ง
เครื่องแบบล้นเลย
ได้เยอะมากๆใช่ค่ะ
ประมาณ12อย่างใส่อยู่ในแก้วเดียวแล้วก็ราคาก็ไม่แพงประมาณแก้วหนึ่งน่าจะประมาณสัก20ประมาณ40 บาท เทียบว่าเทียบกันกับกินแบบชานมไข่มุกอะ ก็นี้มีประโยชน์กว่าเยอะ
อันนี้ดีกว่า
ใช่มีประโยชน์กว่าเยอะแล้วก็มีเครื่องให้เลือกเยอะมากอ่ะเดี๋ยวเราลองรีวิววันนี้ดูเนาะน้องอายว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะ
<laughs> ค่ะ เดี๋ยว ของไอตัวนี้นะคะจะเป็นน้ำเต้าหู้แบบ original แล้วก็ใส่เครื่องทั้งหมด12อย่าง
อืม ร้อนๆอย่างนี้
อืม
กินแบบอย่างนี้ชื่นใจน้องอาย อร่อย
อืมสดชื่นมาก
ใช่แล้วคือได้มีประโยชน์ด้วยคือนำเต้าหู้มา adapt ทำเป็นแบบเหมือนคล้ายๆเครื่องดื่มแบบชานมอ่ะแต่คือมีประโยชน์แล้วก็อร่อยที่สำคัญคืออร่อยเลยนะโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันนี้เรารีวิวเครื่องดื่มไปแล้วเรามีขนมด้วยอ่ะมาแกะ
ไม่พลาด ขนมเกาหลีที่ไปซื้อมา
ที่ซื้อมา ที่เราซื้อมาเดี๋ยวเรามารีวิวทีละชิ้นทีละชิ้นเลยดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไงอ่ะโอเคมา
ได้เลย เดี๋ยวเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยเนาะ
ใช่
ตัวนี้ไอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันคือขนมอะไรแต่เห็นหน้าห่อแล้วมันน่าจะเป็นแบบ
คล้ายๆถั่วปะแต่ไม่น่าจะเป็นถั่วปะ
เดี๋ยวต้อง
แต่มันดูแบบ
ลองแกะดูนะคะ อ๋อ เดี๋ยวข้างในเป็นแบบนี้ ข้างในนะคะ มันจะเหมือนหน้าซองเลย
เดี๋ยวลองดูนะเพื่อนๆว่ารสชาติเป็นยังไง
อืม
เรายังไม่รู้เลยว่ามันเป็นอะไรนะ
ใช่ค่ะไม่รู้เลยว่าเป็นอะไร
<laughs> จะบอกว่ามันคือถั่วก็ไม่ใช่ป่ะ ไม่เนาะ
เหมือนเป็นแบบ เหมือนมันราดคาราเมลไหมคะบอส
อือ
เหมือนกับราดคาราเมลเนาะ แต่ถือว่ารสชาติโอเคนะคะ
อร่อยอร่อยเลย
อืม
ประมาณ30 บาทด้วย rate ตอนนี้เนาะประมาณ30 บาท
ค่ะ
อร่อย
แต่ว่าถือว่ารสชาติก็ถือว่าโอเคเลย
อ๋อนี่ไงน้องอายดู มันจะมีเพื่อนเพื่อนๆเห็นเนาะมันจะแบบ มันจะมีถั่วแหละน้องอายเนี่ยนะเห็นปะ
อ๋อ
เขาเรียกว่าเมล็ดทานตะวันปะ
ใช่ค่ะ
นะเออนึกออกแล้วเป็นแบบเมล็ดทานตะวันนะแต่ว่าไอ้ส่วนเนี้ย พี่ก็ไม่รู้มันเป็นอะไรแหละเพราะว่าอ่านส่วนผสมไม่ออกเป็นภาษาเกาหลีเนาะแต่อร่อยด้วยแบบเพื่อนๆอยากซื้อมาลองทานเนาะอันนี้รสชาติดีเลย
ใช่ค่ะอร่อย
อร่อยอร่อย อ่ะเดี๋ยวเรา รีวิววันต่อไป
ตัวนี้น่าจะเป็น คล้ายๆกับ ก้าบ้านเราเห็นหน้าซองนะไอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอะไร
ไม่เป็นรสอะไรเอ่ยเป็นภาษาเกาหลีทั้งหมดเลยนะเพื่อนๆแต่เราดูรูปเอาอย่างเดียวมันคือเหมือนรูปชีสปะ
ใช่เป็นแท่งแบบนี้ข้างในนะคะเป็นแท่งแบบนี้
อ่ะ คือเหมือนรูปชีสนะ ชีสแหละ
ใช่ค่ะเป็นชีส
เออชีส อือฮึ
อืม
อันนี้ซองอยู่ที่ 27,000 กีบน้องไงประมาณสัก
ประมาณเท่าไหร่คะ
40 บาท
40
40 นิดๆ40 นิดๆตัวนี้รสชาติเทียบกับที่ฝั่งไทยก็คล้ายๆกันแหละสำหรับพี่พี่ว่าคล้ายๆกัน
ค่ะ
ไม่ได้แตกต่างมากอ่ะโอเค
อร่อย อันนี้ก็ไอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นขนมอะไรนะแต่ว่ามันเป็นภาษาเกาหลีอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ว่าคืออะไร อือฮะ คือจะเป็นหนุ่มเกาหลีสาวเกาหลีเนาะวันนี้ก็แต่ก็ไม่รู้มันคืออะไรเอามากินกัน ไม่ได้แบบรสชาติแบบโดดเด่นไปทางจะเผ็ดก็ไม่เผ็ดจะแบบ
จะ ใช่ค่ะ
จะเค็มก็ไม่เค็ม
มันเป็นถั่วหรืออะไรสักอย่าง
เออ ใช่คล้ายๆถั่ว
คล้ายๆถั่วไหมคะ
แต่เขาเอามาแปลมาแบบมาดัดแปลงเอาแต่คือรสชาติคล้ายถั่วที่ไอพูดแหละใช่อันนี้คือรสชาติแบบคล้ายๆถั่วเลยแต่แค่แบบ
เหมือนถั่ว
เหมือนเทียบกันคล้ายๆโกแก่ประมาณนั้นปะแต่มันไม่ได้ใส่แบบปรุงรสอะไรมากมายอ่ะ
แต่ก็ ใช่ค่ะไม่มีรสชาติเลยแต่ว่าก็แบบ
มันมันกินเพลินๆได้อยู่
ก็เออ ใช่ค่ะ
แปลกๆกินเพลินๆได้อยู่อันนี้ถือว่ารสชาติสำหรับพี่พี่ว่าโอเคนะผ่านอยู่อร่อยอยู่อ่ะ
อือหืออันนี้คือด้านในนะคะ จะเป็นแบบนี้
แต่ว่าเหมือนแบบคาโบนาร่าเลยก็ไม่เชิง อ๋อมันแต่พอกินพอเคี้ยวไปนานๆมันก็มีรสอยู่ อันนี้คือรสแบบนี้เราไม่เคยกินที่ไทยนะไม่มีรสนี้ที่ไทยนะ
ถือว่าอร่อยค่ะ
มันจะมีกลิ่นนมแล้วก็แบบมันกลิ่นรสนี้แหละคาโบนาร่าแหละแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบรสแบบ จัดมากอะไรอย่างเงี้ยแต่มีกลิ่นมันอยู่อือหืออร่อยอยู่อันนี้ถือว่าอร่อย ตัวนี้น่าจะประมาณสัก น่าจะประมาณ30กว่าบาทถึง40 บาทเหมือนกันนะเพราะราคามันหลุดไปแล้วอะไม่รู้เท่าไหร่น่ามันเกือบ40 บาทนะตัวนี้รสชาติอร่อยอยู่ตัวนี้นะ ตัวนี้เหมือนที่บ้านเรามีแต่ว่าไม่รู้วันนี้มันคือรสอะไรเพราะว่าพี่เห็นว่าพี่ซื้อเนี่ยมันเห็นแบบรสชาติมันแปลกๆของเกาหลีเนาะแต่คือมันคือซีโต้แหละที่บ้านเราเดี๋ยวเราต้องดูว่ารสชาติมันเป็นยังไงบ้างอะ
เป็นเกาหลีใช่ไหมคะ ค่ะ เป็นชีสโต๊สเลยเป็นแท่งใช่ค่ะ
ซีโต้เลย อะแต่ว่ารสชาติเราไม่รู้ว่ามันเป็นรสอะไรเนาะ แต่มันก็ไม่หอมข้าวโพดขนาดนั้นอะ ต้องอีกชิ้นที่สอง อืม แต่มันก็ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นด้วยไง
ใช่ค่ะมันก็แบบ
คือดูซองอ่ะคิดว่ามันน่าจะแบบเผ็ดมากนะเพื่อนๆแต่ว่า กินแล้วมันก็ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นอ่ะมันก็แบบรสชาติแบบ
คือกินได้เรื่อย
กินได้เรื่อยๆอ่ะไม่เผ็ดไม่เผ็ดเลย
ๆอธิบายรสชาติไม่ถูกอ่ะมันจะเป็นแบบ ยังไงอะ เหมือน
แล้วว่ามีกลิ่นข้าวโพดก็มีกลิ่นข้าวโพดด้วย แต่ไม่เผ็ดแต่หน้าซองอ่ะมันอาจจะแบบใส่พริกเพราะว่าซื้อมาเพราะคิดว่ามันน่าจะเผ็ดอ่ะแต่มันไม่เผ็ดนะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าซื้อมาก็แบบทานได้เลยทานกันแบบเด็กก็ทานได้ตัวนี้ไม่เผ็ดเนาะอ่ะอร่อยตัวนี้อร่อยเหมือนกันแนะนำเหมือนกันเนาะ อ่ะถ้าเกิดอันไหนแบบเรารสชาติกลางๆเนาะเราก็จะบอกกลางๆแต่ถ้าเกิดไหนอร่อยเราก็โอเคมันอร่อยจริงๆอ่ะเราเหลืออีก2รายการเนาะตัวนี้เป็นอะไรน้องนายนะ
ตัวนี้เป็นห่อที่6นะ อุ้ยเหมือน
คืออะไร ว้าย
แตก
คือมันระเบิดออกมาเลยใช่ไหม คือมันเป็นอะไรอ่ะ
มันจะเป็นก้อนอ่ะ
เหมือนข้างในมีอะไรเหรอมันเลยระเบิดออกมาเหรอไม่ ดูสิเพื่อน
ข้างในเป็นถั่ว
ๆมันถั่วเหรอ
เนี่ยคล้ายๆกับ
นี่นะ
ตัวแก่เลย
นี่เพื่อนๆ
ข้างในจะแบบนี้
เป็นแบบนี้เลยเห็นไหมข้างในน่า จะแบบมีถั่วแหละนะมีถั่วอยู่ข้างในนี่คือมันแตกเองนะอยู่ในกล่องอยู่ในซองเนาะ
มันอร่อย
อร่อยนะ
มันอร่อย
อร่อยเลยอันนี้อร่อยเลย ตัวนี้ราคา 26,000 กีบนี่ประมาณ เกือบ50 บาทนะ แต่อร่อยเพื่อนๆตัวนี้แนะนำอร่อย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 เลย
เด็กทานได้เลยตัวเนี้ย
อร่อยเลยอ่ะ อันสุดท้ายแล้ว
มาดูห่อสุดท้ายกัน
ตัวนี้คล้ายๆจะคอนเน่แต่ที่บ้านเราก็คอนเน่เนาะเดี๋ยวลองดู
ค่ะ
คล้ายๆคอนเน่นะอันนี้ถ้าเกิดว่าที่บ้านเราจะดูรสชาติว่ามันจะแตกต่างกันยังไง
ดูข้างใน ข้างในเป็นแบบนี้นะคะ
คอนเน่เลยแหละ ก็คือคอนเน่แหละ
คอนเน่เลย
ก็คือคอนเน่แหละ
แต่ว่าเป็นของเกาหลี
รสชาติก็เหมือนกัน เนาะไม่แตกต่างก็คือรสข้าวโพดแหละอันนี้รสข้าวโพดแต่แค่
ค่ะเหมือนกัน
ถุงน่าจะแบบสีแดงเนาะน่าดูว่าจะเผ็ดแต่ไม่เผ็ดเลยเป็นรสข้าวโพดคือคอนเน่เลยอันนี้มันกินคอนเน่อันนี้ ตัวนี้ราคาอยู่ 26,000 กีบประมาณ50 บาทเหมือนกันตัวนี้ถือว่ากลางๆเนาะสำหรับพี่พี่ว่ากลางๆโอเค
อร่อย
สรุปแล้วก็คือว่า อร่อยประมาณสักเรารีวิวมา2 4 6 7เนาะที่พี่ว่าอร่อยนะพี่ว่านี้อร่อย
เหมือนได้เลยอันนี้อร่อยสุดอันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยสุดเลย อันนี้คืออร่อยจริงๆชอบ
ใช่ค่ะอันนี้อร่อย
แล้วลองลงมาพี่ว่านะก็อันนี้ สำหรับพี่พี่ว่าประมาณนี้ สำหรับพี่นะพี่ว่า2แต่พี่ว่า พี่ว่านี้สำหรับพี่พี่ว่า3อย่างนี้
อร่อยจริง
พี่ว่าประมาณ3อย่างนี้นะพี่ว่ารสชาติดีรสชาติอร่อยเลยแหละอัน ก็มีอันแบบกลางๆบ้างแล้วก็มีแบบค่อนข้างดีแต่ที่อร่อยเลยพี่ว่าสามอันนี้อร่อย
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆชอบอาจจะแบบ
ก็ ลองไปหาซื้อทานกันค่ะ
ลองไปหาซื้อทานกันเนาะก็ราคาประมาณสัก40-50 บาทเนาะ
ค่ะ
ลองแบบเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเนาะเพราะว่าเป็นแบบของเกาหลีซึ่งแบบเราที่เราไปซื้อมาเนี่ยก็เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันเพราะเราอ่านภาษาเกาหลีไม่ออกเนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็เห็นรสชาติเห็นหน้าซองมันน่าทานเราก็หยิบมาเนาะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นเปิดประสบการณ์ใหม่สำหรับวันนี้สำหรับความเป็นหนุ่มเกาหลีกับสาวเกาหลีเนาะ
ไม่ต้องไปไกลถึงเกาหลี
ใช่
มาหาซื้อกิน
ตอนกลางวันก็ทาน
ที่ลาวก็ได้
อาหารเกาหลีมาตกเย็นมาทานขนมเกาหลีอีกเนาะโอ้โหโอเค
ขนมเกาหลี <laughs> โอเคค่ะ
ถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะไปฝากอยากจะไปซื้อทานเนี่ยเดี๋ยวเราปักหมุด
ปักหมุด location ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะว่าอยู่ที่ไหนนะคะ
อ่า อ่ะ อ่าฮะสำหรับพวกร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเกาหลีเนาะส่วนน้ำเต้าหู้บ้านสัน
ค่ะ
<laughs> หรือน้ำเต้าหู้บ้านฉัน
น้ำเต้าหู้บ้านฉันนะคะ
อ่าฮะก็เดี๋ยวเราก็ปักหมุดไว้ให้เช่นกันเนาะก็อร่อยเหมือนกันทั้งสองอย่างนี้กินแล้วเข้ากันดีมากๆไปแวะซื้อขนมมาแล้วมานั่งทานที่ร้านน้ำเต้าหู้ชิลๆเปิดแอร์นะ
ได้เลยค่ะ จริง ใช่ค่ะ
อร่อยทั้งสองอย่างโอเคเดี๋ยววันนี้ยังไงเราขอตัวเพื่อนๆปิดคลิปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะ
ได้เลยค่ะ
แบ่งเพื่อนๆเพราะว่าเราก็เหลืออีกสองคนจะได้แบ่งเพื่อนให้เพื่อนๆลองชิมกันเนาะ
ได้ค่ะโอเค
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะพากันไปไหนอือฮึ
ก็เดี๋ยวสุดท้ายนะคะเดี๋ยวไอจะแปะ
อือฮึ
location ของร้านน้ำเต้าหู้แล้วก็
อือฮึ
location ของ
ซูเปอร์มาร์เก็ต
ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอาหารเกาหลี
อือฮึ
นะคะให้เพื่อนๆด้านหน้าคลิปนะคะถ้าใครอยากตามรอยเรามาเนาะก็สามารถมาตามด้านล่างคลิปได้เลย
อือฮึ อือฮึ ได้เลย
ส่วนวันนี้นะคะไอกับบอสก็ต้องขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ารอดูแล้วกันว่าไอและบอสนะคะจะไป
นะ อ่า จ้า ที่ไหนกันต่อ
รีวิวที่ไหนใช่ค่ะ
โอเครับประกันว่าเด็ดๆแน่นอนเนาะโอเคติดตามพวกเราด้วยเนาะ
ค่ะ โอเควันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
อ่า ค่ะ